สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับก่อนเกมแดงเดือดคืนนี้ครับ แน่นอนครับเพื่อนๆทุกคนณตอนนี้ครับเราถึงเวลาแล้วครับ matchday ที่สามนะครับผมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ในที่สุดแม่งก็มาถึงเว้ยแดงเดือด คือมาเร็วมากนะสำหรับปีนี้นะครับผมแล้วก็ ฟอร์มของเรานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรายังไม่เข้าฝัก ถามว่าเอาอะไรไปสู้เขามากกว่าณตอนนี้ครับ เรามาคุยกันเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับค่ำคืน ที่อาจจะมีปาฏิหาริย์นะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมสำหรับผมเองอาจจะมีปาฏิหาริย์นะครับ ก็ลุ้นแล้วกันนะครับ คืนนี้สี่ทุ่มนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็เราเองเป็นเจ้าภาพในงานนี้ เราต้องสู้ครับ แฟนผีสู้นะเอ่อนักเตะจะสู้ด้วยกับเราหรือเปล่าอันนี้ดิเออ เรามาพูดถึงนะครับผม สิบเอ็ด รายชื่อที่ ทั้งตัวผมเองแล้วก็สิ่งที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับ สิบเอ็ด รายชื่อตัวเล่นอ่าสิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับในคืนนี้นะครับแน่นอนครับผู้รักษาประตูเราต้องใช้อันเดโอนาน่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คู่เซนเตอร์นะครับถ้าเอาตามถ้าเอาตามใจผมนะแล้วก็ตามฟอร์มที่เห็นมานะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าทุกทุกคนเองก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะครับผมสำหรับฟอร์มของลิชานะครับลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็ มาไทเดลิกนะครับผมอยากเห็นสองคนนี้ยืนคู่เป็นตัวจริงแล้วนะครับผมเพราะว่าแน่นอนนะครับเราเห็นแล้วแฮร์รี่แม็กควายทำอะไรไม่ได้มากแล้วก็ ทุกคนคงไม่ไว้ใจแฮร์รี่แม็กควายอีกแล้ว <laughs> สำหรับผมนะเออแต่ก็มันมีช็อตว้าวๆอยู่สำหรับแฮร์รี่แม็กควายแต่ว่าถ้าถามผมเอง เอาเอาลิชาจับคู่กับมาไทเดลิกดีกว่า เออ มาไทเดลิกจับคู่กับลิชาสำหรับผมนะแล้วก็แบ็กซ้ายแน่นอนครับผมถ้า เรามีแบ็กซ้ายจำเป็นอยู่แล้วก็คือเดียโก้ดาโลนะครับแล้วก็มีแบ็กขวาเป็นทาง มัสราอุย นะครับผมแน่นอนคือสี่ตัวเนี้ย ไม่น่าผิดคาดไปจากนี้มากเท่าไหร่ยกเว้นแค่ว่าอีริกเทนฮากจะจะไม่ใช้นะคือจะไม่ใช้อ่า เดลิกนะครับแต่ว่าใช้เป็นทางแฮร์รี่แม็กไกวร์แทนอันนี้ก็ถ้าถามผมเองผมไม่ติดนะแต่ว่าด้วยใจจริงด้วยใจจริงเลยอีริกเทนฮากคุณเห็นแล้วว่ามาไทเดลิกทำอะไรได้บ้างแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำอะไรได้บ้างนั่นแหละสิ่งที่เราอยากจะเห็นคือเราอยากเห็นมาไทเดลิกจับคู่กับลิชาครับ รบกวนแล้วก็ได้โปรด <laughs> เอามาไทเดลิกจับคู่กับลิชานะขอร้อง <laughs> ขอร้องเลยอันนี้คือขอร้องมากๆสำหรับผมนะเออเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่เซนเตอร์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะส่วนตรงกลางนะครับสามตัวนะครับแน่นอนครับวันที่ผ่านมาวันที่ปิดตลาด deadline เราได้อูกาเต้มาแล้วนะครับผมในราคาที่โอเคครับไม่ถูกไม่แพงนะครับไม่ถูกไม่แพงนะครับก็เป็นราคาที่ เรายอมจ่ายแหละเนาะเรายอมจ่ายให้กับเปเชแต่ก็แน่นอนครับในท้ายตลาดอะเพื่อนๆรู้ดีว่าเหตุผลมันเพราะอะไรเหตุผลมันเพราะอะไรนะครับก็ใครที่ยังไม่รู้เหตุผลมันเพราะอะไร กลับไปดูคลิป Here We Go อูกาเต้ของผมได้นะครับก็ผมได้พูดไปหมดแล้วเมื่ออูกาเต้มาครับแล้วก็เซ็นสัญญาประจดจดปากกาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เขาเลือกเบอร์ยี่สิบห้านะเบอร์ของจารอนซานโชนะครับแล้วก็ เรื่องของประเด็นจารอนซานโชย้ายไปเชลซียังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันมาคุยกันหลังหลังแดงเดือดแล้วกันเนาะเพื่อนๆหลังแดงเดือดเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเกี่ยวกับ ตัวที่ออกไปกับตัวที่เข้ามาใหม่ของทาง แมนยูว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับเขาใส่เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์เก่าของซานโชที่ออกไปแล้วนะครับก็แน่นอน ไม่รู้เหมือนกันว่าในเกมนี้นะครับอูกาเต้จะพร้อมฟิตลงเป็นตัวจริงให้เราเลยหรือเปล่านะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้ครับว่าอูกาเต้เพิ่งย้ายมาแล้วก็ สองสาม นัดที่ผ่านมาของ เป เอส เช ครับอูกาเต้ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงให้กับ อา เป เอส เช เลยแล้วก็ไม่มีรายชื่อในมานั่งสำรองของ เป เอส เช เลยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงว่าถ้าเอริกเทนฮากจะเอาลงเป็นตัวจริงเลยสภาพร่างกายฟิตพอไหมนะครับการเขาเรียกว่าไงนะการเข้าใจเกมนะครับผมหลังจากที่ไปปิดฤดูกาลมา จะโอเคหรือเปล่า สำหรับอูกาเต้ สำหรับตัวผมเองนะผมยังผมยังไม่ผมยังไม่รีบ ผมยังไม่รีบกับอูกาเต้ผมรอได้อีกสักประมาณหนึ่ง หนึ่ง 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 สองสัปดาห์ผมรอได้ รอก่อนผมว่าให้อูกาเต้ซ้อมกับทีมก่อนเว้ย ซ้อมจนฟิตร่างกายเพียงพอที่จะ ที่จะเอามาลงสนามเป็นตัวจริงได้ ให้เขาซ้อมก่อน สำหรับผมนะดิวอ่าสำหรับอูกาเต้สำหรับผมคือให้เขาซ้อมก่อนแน่นอนครับถ้าอูกาเต้ยังฟิตไม่พอยังไม่พร้อมสำหรับบอลลีกณตอนนี้ ผมว่าคาเซมิโร่จับคู่กับไมนูเหมือนเดิมครับแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันเป็นเบอร์สิบ เลิกเหอะ false nine <laughs> เลิกเหอะ false nine คืออย่านะอีริกเทนฮากอย่าเอาอย่าเอาบรูโน่ไปเล่นเป็น false nine แล้วก็เอาเมสันเมาส์นะครับผมเป็นเบอร์สิบอีกเลย นะ ขอร้องคือตอนนี้เซิร์กซีพร้อมเว้ยผมว่าเซิร์กซีแม่งพร้อมสุดๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเชียร์ส่วนตัวนะคือบูคือบรูโน่แฟร์นันเดสเป็นเบอร์สิบครับแล้วก็ขนาบข้างซ้ายขวาด้วยอ่ามาคาร์ฟอร์ดนะครับทางซ้ายนี่สิ คืออามัดอะ ไหวไหม อามัดสำหรับผมอะไหวไหมตอนเนี้ย คือถ้าถ้าน้องมันไม่ไหวจริงๆนะอีริกเทนฮากให้น้องมันนั่งครับแล้วให้กานาโชลงไปเล่นให้แอนโทนีลงไปเล่นก็ได้ ถูกไหม ถ้าน้องมันไม่ไหวอะถ้าอามัดแม่งไม่ไหวจริงๆอะคือแบบเออนั่นแหละคือสภาพร่างกายโอเคน้องฟิตครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ ในส่วนของการเล่นน้องเข้าใจเกม แต่บางเขาเรียกการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายอ่ะ ของอามัดแม่งมันไม่เด็ดขาดพอสำหรับผมนะ เออ นั่นแหละ คือไปปรับทัศนคติใหม่ อาจจะดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าสำหรับอามัดเดียโลนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะปรับเปลี่ยนได้ไหมสำหรับตำแหน่งปีกขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หน้าเป้าผมเชียร์ให้เซิร์กซีลงนะ แล้วก็มันมีภาพหลุดของฮอยลุนนะครับ ที่ไม่ใช่ภาพหลุดสิ ภาพที่สโมสรออกมานะครับ ผมว่าฮอยลุนนะตอนนี้คือแบบพร้อมแล้ว คือฟิตร่างกายแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะพร้อมลงสนามเกมนี้เลยหรือเปล่านะครับ ก็มารอลุ้นดูนะครับสำหรับลาสมุทฮอยลุน นี่ความคิดเห็นส่วนตัวครับก่อนเกมนะครับผมแดงเดือดคืนนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับลิเวอร์พูลที่แม่งกำลังติดไฟเลยตอนนี้หงติดไฟมากๆ ไม่รู้ว่าเราจะยันอยู่หรือเปล่า นะครับผมอันนี้สล็อตยังไม่แพ้เลยนะครับผมในลีกตอนนี้แล้วก็ pre-season ก็ยังไม่แพ้ เออน่ากลัวว่ะน่ากลัวน่ากลัวจริงๆสำหรับผมนะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตามเชียร์แมนยูกันต่อไปสำหรับแดงเดือดคืนนี้ก็ passion มาเต็มนะครับผมรอดูมากๆสำหรับแดงเดือดนะครับครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบคลิปครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดไลค์ช่องนะครับรบกวนหน่อยคนละหนึ่งจิกนะครับใครที่ตามกันอยู่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าผมมันสไตล์ไหนนะครับ ชูธงเชียร์คู่จานบีครับสวัสดีครับ